Toyota Fortuner 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในวงการยานยนต์ไทย ด้วยดีไซน์ที่หรูหราทันสมัยและฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและสายลุย ถือเป็น SUV ระดับพรีเมียมที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ด้านดีไซน์ภายนอก Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมโฉมใหม่หมดจดไฟหน้าแบบ LED Matrix ทรงเรียวยาวเพิ่มความดุดันเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เสริมความภูมิฐาน สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะสีขาวมุกที่ให้ภาพลักษณ์หรูหราเหมาะกับทุกโอกาส ภายในห้องโดยสารก็ยกระดับไม่แพ้กัน ด้วยการใช้วัสดุพรีเมียมเบาะหนังแท้แบบปรับไฟฟ้าหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่สร้างบรรยากาศเหมือนห้องโดยสารชั้นหนึ่ง อีกทั้งยังมีไฟ Ambient Light รอบคันช่วยเพิ่มความรู้สึกหรูหราในทุกการเดินทาง ในส่วนของเครื่องยนต์ Toyota Fortuner 2026 ใช้ขุมพลังใหม่ที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัด มีทั้งเครื่องดีเซลเทอร์โบและเครื่องเบนซินไฮบริด รองรับมาตรฐานการปล่อยมลพิษรุ่นล่าสุด ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่พัฒนาให้ควบคุมง่าย เหมาะกับการลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือออฟโรด เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย ToyotaSafetySense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลน และกล้อง 360 องศาทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner 2026 ไม่ใช่เพียงแค่ SUV ธรรมดาแต่เป็นรถที่สะท้อนภาพลักษณ์ความสำเร็จและรสนิยมของผู้เป็นเจ้าของ เหมาะกับทั้งผู้ที่มองหารถครอบครัวที่สะดวกสบาย และผู้ที่ต้องการสมรรถนะอันทรงพลังสำหรับการผจญภัย Toyota Fortuner 2026 รุ่นใหม่นี้ไม่ได้โดดเด่นเพียงด้านหน้าเท่านั้น แต่ยังใส่ใจรายละเอียดของด้านหลังอย่างพิถีพิถัน ซึ่งเป็นมุมที่หลายคนให้ความสำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบ SUV สไตล์พรีเมียมที่ต้องการความสมบูรณ์แบบรอบคัน เริ่มต้นด้วยชุดไฟท้ายแบบ LED Signature Design ใหม่ที่บางเฉียบและยาวขึ้นกว่ารุ่นเดิม ทำให้มุมมองด้านหลังดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์มากขึ้น แสงไฟถูกออกแบบให้ส่องสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มทั้งความปลอดภัยและความหรูหราไปพร้อมกัน กันชนหลังถูกออกแบบให้แข็งแรงและมีเส้นสายที่ดุดัน แต่ยังคงความเรียบหรูตามสไตล์ Fortuner ช่องไอเสียคู่ Dual Exhaust แบบซ่อนในกันชนทำให้ด้านหลังดูมีมิติและบ่งบอกถึงสมรรถนะที่ทรงพลัง ขณะเดียวกันยังคงความหรูที่ไม่โอเวอร์จนเกินไป ประตูท้ายไฟฟ้าถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐาน รองรับการเปิดปิดด้วยระบบ kick sensor ที่เพียงแค่ใช้เท้าแตะใต้กันชน ก็สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้สะดวก เหมาะสำหรับผู้ที่ถือของพะรุงพะรังหรือกำลังเดินทางกับครอบครัว ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง ปรับเบาะนั่งได้หลากหลายรูปแบบเพื่อรองรับการใช้งานทั้งในเมืองและทริปเดินทางไกล ในส่วนของรายละเอียดเล็กๆ อย่างการตกแต่งด้วยโครเมียมเงางาม โลโก้ Fortuner แบบใหม่ที่ดูพรีเมียม และสปอยเลอร์หลังที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต ล้วนทำให้ภาพรวมด้านหลังดูหรูหรามีระดับและแตกต่างจากคู่แข่งในตลาด เมื่อมองจากมุมไกล Toyota Fortuner 2026 ด้านหลังสามารถสะท้อนบุคลิกของผู้ขับได้อย่างชัดเจน นั่นคือความมั่นใจภูมิฐานและพร้อมสำหรับทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความภูมิฐาน หรือการเดินทางออกต่างจังหวัดที่เน้นความอเนกประสงค์ สรุปแล้วด้านหลังของ Toyota Fortuner 2026 ถือเป็นการออกแบบที่สมบูรณ์แบบระหว่างความงาม ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยเป็นดีไซน์ที่ไม่เพียงทำให้รถโดดเด่นบนท้องถนน แต่ยังสะท้อนรสนิยมของผู้ครอบครองได้อย่างหรูหราเหนือระดับ Toyota Fortuner 2026 รุ่นใหม่ได้ยกระดับมาตรฐานห้องโดยสารให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของ SUV แบบดั้งเดิมไปอีกขั้นด้วยการออกแบบที่เน้นความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ทันทีที่เปิดประตูเข้ามาจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศพรีเมียม วัสดุที่ใช้เป็นหนังแท้คุณภาพสูง ตัดเย็บด้วยเส้นด้ายแบบละเอียด เพิ่มสัมผัสหรูหราในทุกมุมเบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะ รองรับการนั่งขับทางไกลได้อย่างสบาย โดยเฉพาะเบาะคนขับที่ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ควบคุมรถได้มั่นใจและไม่เมื่อยล้า แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่หมดจด มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ 14 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายควบคู่กับระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ที่มอบประสบการณ์การฟังดนตรีในระดับโรงภาพยนตร์ ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกอิสระ 3 โซน Tri-Zone Climate Control ช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ ภายในยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและหรูหรา ขณะที่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่มาพร้อมวัสดุหนังแท้ และระบบแสดงผล Head Up Display ที่ช่วยให้ผู้ขับมองเห็นข้อมูลสำคัญโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ด้านหลังยังคงให้ความสำคัญกับผู้โดยสารแถว 2 และ 3 ด้วยเบาะนั่งที่กว้างขวางปรับเอนได้หลายระดับพร้อมพื้นที่วางขากว้างขึ้นแอร์แยกช่องสำหรับทุกแถวและพอร์ตชาร์จ USB-C ครบทุกตำแหน่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลที่ต้องการความสะดวกสบายสูงสุด นอกจากนี้ Toyota Fortuner 2026 ยังเพิ่มระบบ Active Noise Control ที่ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบยิ่งขึ้น เสมือนอยู่ในเลานอสุดหรูเหมาะกับการเดินทางทั้งใกล้และไกล สรุปแล้วภายในของ Toyota Fortuner 2026 คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นผู้ขับหรือผู้โดยสาร ทุกคนจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่เหนือกว่ารถ SUV ทั่วไปอย่างแท้จริง Toyota Fortuner 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดไม่ได้สร้างความประทับใจเพียงแค่ดีไซน์และความหรูหราภายในเท่านั้น แต่ยังยกระดับสมรรถนะของเครื่องยนต์ให้ตอบโจทย์ผู้ขับยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความแรง ความประหยัดและการรักสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกัน สำหรับรุ่นปี 2026 นี้โตโยต้าเตรียมวางขุมพลังให้เลือกหลายแบบ เริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเจเนเรชันใหม่ ที่ถูกปรับปรุงให้เผาไหม้สะอาดขึ้น ลดการปล่อยมลพิษแต่ยังคงไว้ซึ่งแรงบิดมหาศาลเหมาะสำหรับการลากจูงและการขับลุยเส้นทางออฟโรด ขณะเดียวกันยังประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นก่อนๆอย่างชัดเจน อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์สันดาปและมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วยเพิ่มกำลังขับเคลื่อนทันใจในรอบต่ำ พร้อมมอบความเงียบและความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง เทคโนโลยีแบตเตอรี่รุ่นใหม่ยังช่วยเก็บพลังงานได้ดียิ่งขึ้น และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าเดิม ระบบเกียร์ก็ถูกพัฒนาใหม่เช่นกัน โดยใช้เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว ทำให้ผู้ขับรู้สึกถึงความต่อเนื่องและการตอบสนองที่ฉับไว ไม่ว่าจะเร่งแซงบนทางด่วนหรือขับบนเส้นทางทุรกันดาร ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD รุ่นใหม่ที่มาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลาย เช่น Eco Normal Sport และ Off-Road โหมดช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน นอกจากนี้โตโยต้ายังติดตั้งระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยให้เครื่องทำงานได้เต็มกำลังแม้ในการเดินทางระยะไกลหรือเส้นทางที่ต้องใช้พลังงานอย่างหนัก อีกทั้งยังเสริมด้วยระบบ Start Stop อัตโนมัติเพื่อลดการสิ้นเปลืองน้ำมันเมื่อหยุดรถในสภาพการจราจรติดขัด สรุปแล้วเครื่องยนต์ของ Toyota Fortuner 2026 คือการผสมผสานระหว่างสมรรถนะที่ทรงพลัง ความประหยัดและเทคโนโลยีรักโลกเหมาะสำหรับทั้งผู้ที่ต้องการพลังขับเคลื่อนอันดุดัน และผู้ที่ให้ความสำคัญกับความประหยัดและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จึงไม่ใช่เพียงแค่หัวใจของรถแต่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ Fortuner 2026 ครองใจผู้ใช้ SUV ในทุกยุคสมัย